คนเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วมามาโรงทานกันนะคะ โรงทานกันนะคะ เนี่ยรอโรงทานนะคะคนเยอะนะ ตอนนี้ตอนนี้ก็เอ่อแห่กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหาอะไรทานกันเนาะเนี่ยนะนั่นนะคะ งานนะคะ อันนี้หอยทอด อันนี้ก็รอหอยรอหอยทอดนะคะ หอยทอดเจ้าเดิมเจ้าเก่าเนาะเมื่อปีที่แล้วเนาะ คนเยอะนะคะ คนเยอะนะตอนนี้เดินมาหาอะไรทานกันนะคะ มีคนหนาแน่นเลยนะคะ แน่นทุกร้านนะคะ หมดแล้วใช่ไหม เริ่มหมดกันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเก็บร้านเก็บ อะไรกันแล้วนะคะ ร้านทั่วเนาะ นะคะ อืม ใช่แถวยาวเหยียดเลยอ่ะ ขอโทษนะคะ โรงทาน สาวๆมา มาสายแล้วมาจนเกือบมาทันเขาตรงข้างหน้า ขนมจีนนะคะ
อ๋ออยู่ข้างหลัง เออนี่ได้ได้ไปฝากหลานหน่อยเนี่ย
แล้วนะคะ
รอแป๊บนึง อย่างอื่นไม่มีจะกินแล้วพอเถอะ หมดทุกที่เลย
อันนี้น้ำยา
หมด ทุกที่เลยหมดทุกที่
ก็ก็รอนะคะ
ไม่มีแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว
อันนี้ต้องรอน้ำยาก่อนนะคะ
อะไรรอเนี่ย
รอน้ำยา อันนี้ก่อนนะคะมาร่วมบุญด้วยกันนะคะพอดีว่าแห่เสร็จแล้วก็ก็หิวกันแล้วก็มาหาอะไรก็หมดอะไรก็หมดทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมาร่วมบุญด้วย